สวัสดีค่ะตื่นเจ้ามาจือพิกกีฟ้าเลยหันดอง5กิโลนะคะพิกกีฟ้าสวยๆหันดจ้า ขีิปว้าดนนะคะ5กิโลใส่วนางต้มนะคะวนางต้มซองกว้หน้ำตาลลูกเกลือตุงแม้แหมมาเดมันอีกินน้ำต้มลายได้น้ำกิ้มไลได้ย้อยมาแก้มตา ไก่วัวนมม้ำ้มนะคะส่อง,อลลงก่องขวดตาลโลนเต้อตุ้มเดิมเต้ารสจัดรสจัดเปรี้ยวจี๊ดสำหรับโกะไหวลุ้นก่อกะเล่า ใช่แน่นะคะอาอาลูันดองนะคะอ้วนต้มจ่องก้วนตาลูกเรือตุ้งนะรยหลอดใโต๊ะใจไหวลุ้งเปรี้ยวเปรี้ยวตาเม็ด